สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีพิจิก แล้วก็ราศีมีนนะ เรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะธาตุน้ำขอเช็คพลังงานความรักของคุณนะคะ ในช่วงปักนี้เนาะ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าได้นะคะ หรือเป็นพลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ นกรู้สึกว่า จะมีการง้อกันแหละนะคะ จะมีการง้อ จะมีการประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันมีการไปต่อได้ นะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความแบบดื้อนะคะ เอาแต่ใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็ได้เหมือนกันเนาะ คือมองว่าคนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณมาง้อคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอดูนะคะ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร นกมองว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการนิ่งเงียบกันไปนะสำหรับชาวธาตุน้ำ แต่เร็วๆนี้จะมีการติดต่อสื่อสาร จากเขาเข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะมาง้อคุณนะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะได้ตื่นรู้ในเรื่องของ ความรักนะคะ ในความสัมพันธ์นี้แล้ว หรือว่าเป็นตัวคุณเองด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ ที่แบบ เนาะ มีการได้ตื่นรู้นะคะ เข้าใจความรักมากขึ้น ขอดูซิเขารู้สึกอย่างไรกับธาตุน้ำนะคะ เขาคิดเยอะเลยอะนะ คิดเยอะนะคะ เขารักคุณรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ หรือเขาอยากจะมอบความรักให้กับคุณนั่นเอง นกมองว่าตัวเขาเองยึดติดเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ คิดมาก คิดวน คิดซ้ำนะคะ แล้วก็ อยากที่จะ หาวิธีการที่จะเข้าหาตัวชาวธาตุน้ำเขากำลัง ฟุ้งเกี่ยวกับเรื่องของคุณอย่างหนักนะคะ คนคนนี้อาจจะดูนิ่งก็จริง แต่เขาคิดเรื่องของคุณตลอดเวลานะคะ คิดวน คิดซ้ำ คิดหนักนะ คนคนนี้ แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยนะกำลังคิดถึงการที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้เขาอาจจะส่องคุณด้วยนะ ไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ พลังงานของการที่เขาอาจจะส่องคุณผ่านโลกออนไลน์นะคะ หรือคิดฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องของคุณก็เป็นได้เหมือนกัน action ของเขานะคะ ไพ่สามเหรียญ การติดต่อสื่อสารเนาะ คุณเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำได้นะคะกรกฎพิจิกมีนธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะชาวราศีสิงห์นะ ธนูขึ้นมาเนาะ คุณยังอยู่ในใจเขาตลอดแหละนะคะคุณและเขาน่าจะมีความแตกต่างกันนะในเรื่องของวัยในเรื่องของภาษา เชื้อชาตินะคะความแตกต่างที่ต่างกันมากๆเนาะแต่มีความ ดึงดูดซึ่งกันและกัน นกมองว่าคนคนนี้ เขาจะทำตัวดีทำตัวน่ารักกับคุณเขาจะยอมคุณนะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณเพราะว่าคุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ เขา อยากได้โอกาสจากคุณนะคะเขาอาจจะแบบ ขอโทษนะคะหรือ มีสัญญาณบางอย่างจากเขาที่เขาอยากจะสื่อสารให้คุณรู้ว่าเขาอยากได้โอกาสจากคุณให้คุณให้อภัยเขา มีพลังงานชาวพฤษภนะคะราศีสิงห์ ชาววันศุกร์นะคะ คนคนนี้เขาน่าจะกำลังคิดถึงการที่จะแบบ เดินหน้าเข้าหาคุณนะคะอยากชนะใจคุณ คุณเกี่ยวข้องกับคนทางไกลชาวต่างชาติได้นะคะหรือเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้เหมือนกัน นกมองว่าคนคนนี้ action ของเขาอ่ะ ก็เป็นการติดต่อสื่อสารแหละนะคะ ในรูปแบบของเขานะเขาอาจจะดูเป็นคนแบบ มีฟอร์มนะคะดูแบบว่าไม่ค่อยแสดงออก อย่างไรก็ตามคุณจะเห็นความพยายามของเขามากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แสดงออกน้อยนะคะแต่การแสดงออกของเขาเนี่ยมันจะมากขึ้นจนคุณรู้สึกได้สังเกตได้นะ นกว่าคุณทั้งคู่ยังคิดถึงกันนะคะแล้วเขาก็คิดว่าคุณเนี้ยแหละนะคะคือคนที่ใช่คือคนที่ เขา อยากให้อยู่เคียงข้างเขานะคะเป็นไพ่คู่เนาะเป็นไพ่ของคนที่แบบ เหมาะสมกันนะคะ action ของเขาเนี่ยไพ่7คทานะคะนกมองว่าเขาจะพยายามมากๆเลยอะที่จะเข้าหาคุณนะคะเขาอาจจะต้องต่อสู้กับอีโก้ของเขาฟอร์มของเขานะคะ หลายๆอย่างนะคะ เขาจะทำให้เห็น ขอดูซิแล้ว แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะสำหรับชาวธาตุน้ำ Tower นะคะ6ถ้วย ความสัมพันธ์ที่มีประเด็นกันไปจบกันไปนกมองว่าจะได้กลับมานะ จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะไพ่6ถ้วยรักต่างวัยได้คนเก่าๆนะคะคนที่มีประเด็นกันไปเนาะไพ่1ดาบ การเคลียร์ใจนะคะขอดูไพ่ Tower อีกใบหนึ่งนี่ คนที่ มีปัญหากันเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆของเขาหรือของคุณก็ได้นะ ก็คือเขาอาจจะต้องไปจัดการความสัมพันธ์นั้นให้มัน สิ้นสุดลงนะคะ เพื่อที่จะแบบ เหมือนเคลียร์ทุกอย่างเพื่อที่จะมาอยู่กับคุณอะนะ เคลียร์ทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนเก่าของกันและกันเนี่ย คุณมีปัญหามีประเด็นกันอะ ก็เป็นอะไรที่ยังไม่ขาดกันนะคะ นกมองว่ายังมีความรักความห่วงใยความคิดถึงนะคะ สายใยรักระหว่างคุณและเขาเนี่ยมันก็ยังอยู่เนาะ ก็จะได้คืนดีกันแหละนะคะ ไพ่6ถ้วยกับ10เหรียญ1ดาบนะคะ เหมือนกับว่าคุณกับเขาเนี่ยจะสามารถที่จะผ่านพ้นช่วงเวลาที่มีอุปสรรคไปได้อะ นะคะ ความรักที่แบบมีความใส่ใจ มีความสม่ำเสมอนะคะ แคร์กันมากขึ้น ใส่ใจความรู้สึกกันมากขึ้น แนวโน้มความสัมพันธ์นกมองว่าได้กลับมานะคะ ได้กลับมาเป็นความรักเป็นคู่กันเหมือนเดิม เป็นความรักที่สม่ำเสมอนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่ได้ผ่านบททดสอบแล้วอะนะ ก็คือ ผ่านแล้วนะคะ ผ่านไปได้แล้วนะ อุปสรรคต่างๆเนาะ ขอดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับ ธาตุน้ำนะคะ ในช่วงนี้โอ้ย2ถ้วย ก็คือคุณทั้งคู่นะคะ เกิดมาเพื่อที่จะรักกันนะคะ ยังไงคุณทั้งคู่ก็ต้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะ มันมีความรักอยู่ตรงนั้นเนาะ ไพ่ก็คงอยากให้คุณ นึกถึงสิ่งดีๆ ความรักที่มีให้กันมากกว่านะคะ ไพ่ Justice ความชัดเจนนะคะ คุณกำลังจะได้รับความรักที่อบอุ่นนะคะ ความรักที่ชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ ในอนาคตเนาะ คนคนนี้จะเดินหน้า ง้อคุณนะคะ หรือถ้าเขา มี ปัญหาฝั่งเขาเนี่ย เขาอาจจะต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะ ชัดเจนกับคุณ เพื่อที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ใครสนใจอยากดูเพิ่มเติมนะคะ คุณสามารถที่จะ แอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจ คุณก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ